ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานครับ
ผมไม่อนุญาต กำลังนับองค์ประชุมถ้าจบแล้วผมจะอนุญาตสองร้อยสี่ท่านก็ถือว่าไม่ครบองค์ประชุม เพราะฉะนั้น
เกิดมาเพิ่งเห็นรัฐบาลล่มองค์ประชุมตัวเอง
ต้องปิด การประชุมวันนี้ก็ขอเลิกประชุมครับ
มีการเสนอนับองค์ประชุมนะครับซึ่งก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับรัฐสภานะครับอยู่ในห้องประชุมเนี่ยจากสายตาผมเชื่อว่ามีจำนวนมากกว่านะครับผลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอก่อนที่ท่านประธานจะสั่งปิดการประชุมเมื่อสักครู่เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ามีเพื่อนสมาชิกนะครับจากบางพรรคนะครับโดยเฉพาะจากฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยไม่กดแสดงตนในองค์ประชุม
ครบ
ผมประท้วงท่านประธาน
ทุกท่านแล้วยังครับ ครับเมื่อครบถ้วนแล้วขอแสดงผลครับ
ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานครับ
ผมไม่อนุญาต
มันมันเป็นสิทธิ์ของ
ท่านประธานครับ
เพราะกำลังนับองค์ประชุมถ้าจบแล้วผมจะอนุญาต
ผมครับ
ผมเป็นสิทธิ์ผมก็อนุญาตให้แต่ต้องแสดงผลของการนับคะแนนก่อน อาเชิญครับแสดงผลครับ
ท้วงท่านประธาน
อาจารย์ครับแสดงครับ ครับตอนนี้ ผู้มาแสดงตนเพื่อเข้าประชุม สองร้อยสี่ท่าน ก็ถือว่า ไม่ครบองค์ประชุมนะครับเพราะฉะนั้น
เกิดมาเพิ่งเห็น
ต้อง
รัฐบาลล่มองค์ประชุมตัวเอง
ต้องปิด การประชุมไม่สามารถดำเนินการประชุมต่อไปได้เพราะฉะนั้นผมจึงขอ เลิกการประชุมในวันนี้และขอนัด ประชุมใหม่ นะครับในวันพรุ่งนี้ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น.เมื่อท่านมาแล้วกรุณาลงชื่อถ้าครบก็ดำเนินการต่อไปครับเวลา เก้าจุดสามศูนย์ น.ครับมา ลงชื่อองค์ประชุมก่อนวันนี้ก็ขอเลิกประชุมครับ
หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับวันนี้ขอแถลงข่าวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งก่อนอื่นผมอยากยืนยันนะครับกับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านที่กำลังชมการแถลงข่าวว่าวันนี้รัฐสภาเรามีอำนาจหน้าที่เต็มนะครับในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกนะครับซึ่งจากทั้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเองก็วินิจฉัยไว้อย่างชัดนะครับว่าเราสามารถที่จะเดินหน้าการแก้ไขมาตราสองห้าหกได้ในทันทีนะครับอีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญเองก็ไม่รับวินิจฉัยในเรื่องของข้อสงสัย นะครับจำเป็นที่จะต้องวินิจฉัยในเรื่องของการทำหน้าที่ของรัฐสภาที่เกิดผลขึ้นแล้วก่อนนะครับและการลงมตินะครับในญัตติแรกที่จะมีการเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับการพิจารณาญัตติว่าจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญก่อนหรือไม่เนี่ยผลของการลงมติในเมื่อเช้าก็ออกมาแล้วนะครับว่าให้รัฐสภาเนี่ยเดินหน้าต่อนะครับในการพิจารณาร่างแก้ไขที่คุณผลิตได้เสนอเข้ามานะครับในมาตราสองห้าหก นะครับแต่ผลปรากฏว่าตอนที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาในญัตติดังกล่าวนะครับในการประชุมวาระที่หนึ่งของร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองห้าหกนี้มีการเสนอนับองค์ประชุม นะครับซึ่งก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับรัฐสภานะครับอยู่ในห้องประชุมเนี่ยจากสายตาผมเชื่อว่ามีจำนวนมากกว่านะครับผลที่ ปรากฏอยู่บนหน้าจอก่อนที่ท่านประธานจะสั่งปิดการประชุมเมื่อสักครู่นะครับซึ่งตามข้อเท็จจริงเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ามีเพื่อนสมาชิกนะครับจากบางพรรคนะครับโดยเฉพาะจากฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยไม่กดแสดงตนเป็นองค์ประชุมทั้งทั้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ก็มีขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณชนินนะครับที่ได้พูดไว้ในห้องประชุมว่าพร้อมพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเป็นองค์ประชุมในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่นายกรัฐมนตรีเองเนี่ยจะต้องแสดงให้เห็นถึงการควบคุมเสียงของฝั่งรัฐบาลเอง นะวันนี้ผมเชื่อว่าถ้านายกนะครับ เป็นผู้แทนราษฎรอยู่ในห้องประชุมด้วยนะครับรวมถึงสามารถควบคุมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลได้ วันนี้เราจะสามารถเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้ได้ นะครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้เราก็ได้รับข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับถึงแม้เนี่ยวันนี้จะมีการปิดประชุมเร็วแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการขอให้ลงชื่อเข้าประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแถลงข่าวในครั้งนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันส่งเสียงเรียกร้องให้ทางฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีนะครับช่วยกำกับดูแลนะครับในส่วนของเสียงของฝั่งรัฐบาลเข้าร่วมประชุมรัฐสภาในพรุ่งนี้นะครับให้เป็นองค์ประชุมอย่างพร้อมเพรียงอย่างน้อยๆผมคิดว่าการเห็นด้วยหรือการไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองห้าหกอย่างไรเนี่ยควรจะต้องเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายอย่างกว้างขวางในสภาก่อน นะถ้ามีข้อกังวลกับการลงมติจริงๆเนี่ยเปิดอภิปรายให้เสร็จแล้วนะครับแล้วค่อยมาตัดสินใจก่อนที่จะลงมติในทุกครั้งก็ยังได้ไม่ควรที่จะเซ็นเซอร์อำนาจตัวเองถึงขนาดที่ว่าไม่กล้าให้เพื่อนสมาชิกรัฐสภาเนี่ยไม่สามารถอภิปรายในรัฐสภาแห่งนี้ได้ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้ผมอยากจะมาแถลงข่าวโดยสรุปต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านะก็ถ้าทางพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรก็เชิญได้เลยครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ